อย่าบอกว่าไม่ให้นะ เพราะในการที่เราจะบอกกับเด็กคนหนึ่งว่าไม่ให้ มันจะดูใจมันจะดูแบบ ยังไงอะดูละดูไม่ได้ว่าดูร้ายดูดูเป็นการตัดอะนึกออกปะเป็นการตัดชึบไม่ให้ พี่ผมขอยืมยางลบหน่อยไม่ให้พี่ผมขอกินน้ำหน่อยไม่ให้ นึกออกไหมครับ ถามว่ามันเป็นคำหยาบไหมไม่ใช่ไม่ได้เป็นคำหยาบเลยแต่ว่ามันเป็นคำที่ตัดความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องคิดดีๆเออซึ่งคุยกับเด็กเนี่ยครูมองว่าสำหรับครูนะครูมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ เซนซิทีฟ เอออาจจะไม่อาจจะพูดว่า ไม่สะดวก ไม่สะดวกที่จะให้ไม่สะดวกที่จะให้สิ่งนี้ อืม หรืออาจจะเล่นมุกประมาณว่าโอ้พี่ก็หิวน้ำมากเลยพี่ยังไม่ได้กินให้เด็กรู้สึกสงสารเรา